7 6 9 บวก
1 ไปอีก
เร็วหน่อยพี่
อีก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 เร็ว
4 6 8
เร็วครับไปครับ
2
บวก9 6 2บวก4
3ไปอีก
5
4 ไปอีก
ไปครับ
6บวก5 7 8
คำตอบ
3233
3233
เป็นไง
บาลีครับ พี่รู้สึกว่ามันมีพลังงานอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวเรา นะพี่ขอหลัก4ตัวได้ไหม
ยังไม่ได้เรียนครับ
ยังไม่ได้เรียน
อ๋อ
ต้องลอง ต้องลอง
4ตัวคือหลักพันนะ
หลักพัน
พี่เอาแค่ง่ายๆ3ชุดพอ4หลัก3ชุดนะลูก
ครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้ว1 5 9 8บวก1 2 7 2บวก1 9 9 8เท่ากับ
4868
48บลี โตขึ้นอยากเป็นอะไรลูก
อยากเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ครับ
ฟังแล้วชื่นใจอ่ะฟังแล้วชื่นใจ
ถูกทางถูกทาง
สุดยอดมากสิ่งที่หนูทำอ่ะมันเป็นสิ่งที่ผ่านการฝึกฝนแน่นอน
ใช่
ถ้าหนูเอาไอ้สิ่งเนี้ยไปประยุกต์ไปทำอะไรต่างๆในชีวิตของหนูหนูก็จะทำมันได้ดีแล้วถ้าวันหนึ่งหนูเป็นครูหนูก็จะเป็นครูที่เด็กๆอยากที่จะมาเรียนด้วย
อนาคตไม่แน่นะครับเราอาจจะมีครูสอนคณิตศาสตร์ ที่เป็นแบบว่าตัว ต้นๆของประเทศเหมือนครูลิลลี่สอนภาษาไทยต่อไปไม่แน่ครับครูบาลีอาจจะ
ครูลูกกอล์ฟสอนภาษาอังกฤษ
ครูบาลีอาจจะเป็นครูสอนคณิตศาสตร์ที่เด็กๆอยากเรียนด้วยและที่สำคัญคือพี่เชื่อว่าอนาคตของประเทศไทยเราเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ฝากไว้ที่บาลีด้วยเก่งมากครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับความฝัน บับบี
ผ่าน